สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาทำอาหารวีแกนนะคะ หรืออาหารมังสวิรัติทานกันง่ายๆมื้อกลางวันนะคะ ก็วันนี้เราจะใช้วัตถุดิบหลักก็คือตัวหมูกรอบแพลนต์เบสนะคะของมีซีโร่ค่ะ อันนี้เราก็เริ่มทอดเลยนะคะ ก็คืออาจจะใช้ ในปริมาณ1อิ่มนะคะ ก็เลยไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าใช้น้ำมันในการทอดค่อนข้างเยอะนิดนึง เพราะว่ามันเป็น frozen นะคะ ตอนใส่ตัวแพลนต์เบสลงไปเนี่ย แนะนำว่าต้องให้น้ำมันร้อนนะคะ มันจะได้แบบช่วยเหมือนละลายความร้อนของเขาที่เขาแบบ freeze อยู่นะคะ แล้วก็ระหว่างทอดเนี่ยอาจจะต้องมีการแบบคอยช่วยแงะเขาที่ติดกันออกเพื่อให้ความสุกเขาอะค่ะ ทั่วถึงกันนะคะ แล้วก็ พยายามอย่าทอดทิ้งไว้ก็คือพยายามคนไปด้วยนะคะ เหมือนแบบให้เขามีการขยับเขยื้อนตลอดเวลาเนี่ย มันจะทำให้เหมือนแบบว่าน้ำมันเข้าถึง กับทุกอนูของตัว เนื้อของเราอะนะคะ ในของตัวแบบหมูกรอบของเรานั่นเองอะนะคะ แล้วก็ทอดให้เขาจนแบบ เหลืองกรอบเหลืองทองเลยนะ ตัว แพลนต์เบสตัวนี้ค่ะ จริงๆแบบสามารถทานเปล่าๆได้ด้วยนะคะ ก็คือทอดเสร็จแล้วก็ทานกับแม็กกี้หรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นง่ายๆเนาะที่แบบ ทุกคนสามารถทำทานได้แบบไม่ต้องแบบลำบากอะไรนะคะ แต่วันนี้เราลองมา adapt ค่ะ adapt ทำเนาะ เดี๋ยวทอดเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันเทน้ำมันออกนะคะ จากหมู แล้วก็จะวันนี้เราจะทำเป็นผัดผักนะคะ ผัดผักแล้วก็ให้มีรสจัดจ้านนิดนึงนะคะ เราจะใส่พริกลงไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือทอดเสร็จแล้วเนาะ เห็นเนาะว่าแบบสีมันจะเหลืองหน่อย แล้วจะคล้ายๆหมูกรอบมีชั้นๆสีขาวด้วยนะคะ แล้วก็ อันนี้เราเทน้ำมันออกให้เหลือแบบค่อนกระทะนิดนึง แล้วก็เราก็จะใส่พริกนะคะ ประมาณปลายช้อนชานะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ลงไปผัดให้หอมก่อนนะคะ ไม่ได้เปิดเสียงให้ทุกคนฟังนะว่ามันซู่ซ่าขนาดไหน เดี๋ยวจะพยายามเปิดนะคะ มันมีเสียงของที่ดูดควันด้วย เราเลยแบบเหมือนปิดเสียงแบบซาวของที่มันเกิดขึ้นจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เดี๋ยวจะลองปรับแต่งดูนะว่า finish มันจะเป็นยังไง แล้วเราก็ขอเติมน้ำลงไป1ทัพพีนะคะ ให้มันขลุกขลิกนิดนึงผัดง่ายขึ้น ไม่อยากให้มันติดกระทะค่ะ ติดกระทะมันลำบาก แล้วก็นี่ก็ผักเราจะมีบล็อกชอยนะคะ แล้วก็ ตัวที่เป็นกะหล่ำปลีนะคะ ผัดให้ผัก สุกนิดนึงนะคะ จะมีความกรอบ จะได้อร่อยในการรับประทานนะคะ อันนี้เราทำแบบ adapt ละกันแบบหนึ่งอิ่มของเราจริงๆแบบมันลักษณะคล้ายๆจะผัดกะเพราแหละแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้ใบกะเพราอะนะคะ แล้วเดี๋ยวก็อันนี้ขอเติมน้ำมันเพิ่มนิดนึง เป็นน้ำมันที่แบบ ที่ทอดจากตัวแพนเบสอะค่ะ เพราะว่ามันแห้งเกินไป ถ้ามันแห้งเกินไปพอมันติดกระทะก็ไม่ดี แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยเห็ดหอมนะคะ สูตรเจนะคะ แล้วก็ใส่ตัวที่เป็น ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม อันนี้ปรุงรสตามใจชอบไม่ได้บอกสูตรว่าแบบจะต้องกี่ช้อนกี่ช้อนนะคะ เพราะบางคนอาจจะทานเค็มทานหวานหรือว่าทานกลมกล่อมอันนี้ก็แล้วแต่อันนี้เราติดหวานนิดนึงก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ คราวนี้ก็ผัดให้เข้ากันค่ะ พอผัดเข้ากันดีแล้ว อันนี้เป็นสูตรส่วนตัวคือ เราต้องกินไข่ด้วยเพื่อให้ได้โปรตีนที่แบบ ครบถ้วนนะคะ เราก็มีการ ตอกไข่ลงไปเพื่อให้ผัดผักของเรากลายเป็นผัดผักไข่ค่ะ มันจะได้อร่อยนี่ใส่ไข่ลงไปเลย แล้วก็คราวนี้ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้ไข่สุกด้วยนะ แบบบางคนอาจจะชอบสุกแบบ เรียกว่าเป็นแบบนิ่มๆ หรือบางคนอาจจะชอบแบบสุกเลย ให้ไข่แบบไข่แห้งๆเลยก็ได้นะคะ อันนี้จะทำเป็นกลางๆให้ดูแล้วกัน อันนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว 1 อิ่มของ 1 วันในการเป็น สายมังสวิรัติสายวีแกนไม่ทานเนื้อสัตว์ละกันเนาะ คือเราก็ไม่ค่อยอยากแบบ reference ตัวเองว่าเราเป็นวีแกนเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็แค่บอกว่าเราเป็นมนุษย์หนึ่งคนที่แบบอยากดูแลสุขภาพ
วันนี้ รับบทชาววีแกนอีกหนึ่งวันนะคะ นี่ ผักผัดหมูกรอบเจ แพลนต์เบสนะคะ หมูกรอบแพลนต์เบส ผัดคล้ายๆกับ วิธีการผัดคล้ายๆกับ ผัดผักใส่พริกอะทุกคน <coughs> คล้ายๆผัดกะเพราแล้วไม่ใส่ผัดกะเพราผัดแบบผัดผัก อร่อยอ่ะ เดี๋ยวมีวิธีการทำให้ด้วยนะคะ แบ่งปันค่ะ คะน้าฮ่องกง คะน้าฮ่องกงหรือบล็อกชอย
มาแล้วค่ะ
เป็นพริกน้ำปลาที่ทำจากน้ำปลาวีแกนนะคะ
แต่ว่าเราไม่ได้สวดมนต์นานแล้วนะครู ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแตนนำสวดมนต์ได้ค่ะ ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่าทิ้งทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ชาวนาเหนื่อยยาก ลำบากนักหนา สงสารบรรดา คนยากคนจน
อร่อยมากเลย
อยู่วัดเจ็ด
มาสวดกันลูก
อ๋อ บทที่เขาสวดกันแบบนี้นะคะพ่อ
เพื่อนๆเอาสูตรนี้แบบ
ไหนลองเล่าให้ฟังซิว่าที่นี่เป็นยังไง
ก็เรื่องของรถชน
ไปทำตามกันได้เลยนะคะ
ที่คุยกันวันนั้นค่ะลูก
ใส่ผักเยอะๆเลย
อ๋อ ก็ หลังจากที่แตนถูกรถชนใช่ไหมคะ ก็มีน้องค่ะน้องสองคนนะคะเขาช่วยชีวิตแตนเอาไว้เพราะพอแตนฟื้นขึ้นมาเขาก็บอกว่าเขาว่าช่วยแตนเอาไว้นะคะ แล้วแตนก็จำอะไรได้นิดๆหน่อยๆอะค่ะเขาก็คอยเลี้ยงดูคอยเอาอาหารมาให้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกก็พูดกันไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะคะก็คือก็อยู่ไปได้อะค่ะ ทานข้าวดีกว่าไหม เดี๋ยวจะเย็นไปกินข้าวกันค่ะ ข้าวค่ะ พอได้ค่ะ แต่ต้องมาเป็นเส้นยาวๆ ก็ดีที่เขาเปลี่ยนอะไรไม่เห็น ไม่เปลี่ยนเลยเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน อาจารย์ใบ้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย อะไรคะ เอาไปเถอะ นี่ค่ะ
เอาจริงนะ
เออพี่จูน แล้วเรื่องของปลาพูด
ไม่รู้ว่าแบบ คนอื่นเป็นไหมนะ
กินแล้วจะโผล่กลับมาว่า
เราพยายามแบบ
แล้วเจอกันนะ บาย
พยายามทานแพลนต์เบสในหลายๆรูปแบบ มันก็รู้สึกว่าแบบ กินผักอะอร่อยสุดเลย แค่ผักอะผัดผักเลยอะ
หวาน หรือเปล่า
มึงอย่ามาเกาะตลาดนะเว้ย สัตว์เล่นกีตาร์ให้ เออแล้วเพลงนี้ไปออดิชั่นมา ว่าไงโต้
สรุปผักหมด
ตรงนี้เหรอ อืม อืมอืมอืม อืม อืม
แตงไม่ได้ไปเรียนหนังสือแล้วก็ ก็พ่อเป็นแบบนี้จะให้แตงไปเรียนได้ยังไง พ่อต้องทานยาให้หมดนะคะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆจะได้แข็งแรง